วันนี้ก็มาพบกับผมช่องเกษตรอีสานนะครับ วันนี้ผมก็จะมา พามาดูแปลงข้าวโพดระบบน้ำพุ่งนะครับผม จะพาดูระยะ ห่างของ ระบบน้ำนะครับ การวางท่อครับระยะ วางระยะห่างเท่าไหร่นะครับ แปลงของผมจะไม่ได้ วัดนะครับผม ตัวนี้ก็จะ ดูจาก การวางท่อนะครับผม ว่าระยะพอดีไหมนะครับ ตอนที่เรา วางสายน้ำพุ่งนะครับผม เราต้องดูระบบน้ำของเราด้วยนะครับว่า น้ำมันแรงขนาดไหนครับผม ของผมก็ ห่างพอสมควรนะครับ ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูระยะ ตัวนี้จะเป็นสองฝั่งนะครับผม เวลาเปิดผมก็จะเปิดทีละ สองหัวนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะไม่ค่อยถึงกันนะครับ รอบใหม่ผมว่าจะ ขยับความห่างเข้าอีกนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราชิดกันมันก็จะ เวลาต้นข้าวโพดอายุ มีอายุที่แบบต้นมันสูงขึ้นนะครับ การให้น้ำมันก็จะถึงกันนะครับ แต่ถ้าเราไว้ห่างเหมือนของผมนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ถ้าเราวางห่างเกินแบบ พอต้นข้าวโพดอายุได้ โตขึ้นมามันจะ น้ำมันจะไม่ถึงกันนะครับผม มันก็จะทำให้เราลำบากเวลา ให้น้ำข้าวโพดครับ แต่ว่าถ้าน้ำเรามีความแรงนะครับก็ไว้ห่างได้ครับผม แต่ถ้าน้ำมันไม่แรงก็ เราควรชิด ระยะควรใกล้ชิดนะครับ สักประมาณ ที่ผมถ่ายครับ ตัวนี้น่าจะได้ประมาณ3ล็อกนะครับ น่าจะพอดีตัวนี้ผมใส่2ล็อกนะครับ มันก็จะถึงกันไม่ค่อย ต้องเปิดทีละแถวนะครับไม่ก็สองแถวมันถึงจะ ก็ใช้เวลานานครับผม แต่ถ้าเราชิดกันก็จะ ย่นระยะเวลาการให้น้ำ เปียกให้เร็วขึ้นครับผม ครับก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับแปลงนี้ก็จะเป็นน้ำพุ่งนะครับผมไม่เคย ใช้น้ำหยดครับ เพราะว่า ก็มีความแตกต่างนะครับผม น้ำพุ่งกับน้ำหยด ก็จะประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเกษตรอีสานด้วยนะครับผม ครับ เดี๋ยวผมมาแบ่งปันความรู้ให้ เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม ครับครับผมครับ